สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ก็วันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ เสาร์อาทิตย์เราว่างเราก็มาทำการอาทิตย์ให้ได้ชมกันเหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้ รัฐบาลประกาศเปิดประเทศเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมา ก็ภูเก็ตเราก็ตอนนี้ต้อนรับนักท่องเที่ยว เป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ แขกเดินทางมาจากสายการบินก็เดินทางเข้ามาภูเก็ตเยอะมากครับตอนนี้ครับ ทั้งร้านอาหารทั้งโรงแรมทั้งสถานที่ท่องเที่ยวก็เริ่มทยอยเปิด รับนักท่องเที่ยวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ตอนนี้ก็ ความสวยงามของธรรมชาติก็สวยงามมากครับ หลังจาก พักไปสองปีนะครับ จากการท่องเที่ยวของภูเก็ตเรา ก็ตอนนี้ก็น้ำใส นะ ทะเลสวย ก็อยากให้เพื่อนๆมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ ช่วงปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ก็ โรคระบาดเราก็ต้องป้องกันนะครับ เราอยู่กับมันได้เราก็ต้อง ป้องกันกับมัน นะ ใช้ชีวิตไปตามปกติของเรา แต่โรคระบาดมันก็ ยังมีอยู่นะ เราก็ต้องป้องกันตัวเรา รักษาสุขภาพ รักษาร่างกายเราให้แข็งแรงนะ ก็วันนี้มาเตรียมความพร้อมนิดนึงนะครับ ในเมื่อร้านค้าเริ่มเปิดร้านกันนะ บางร้านก็ใช้เหรียญเยอะ บางร้านก็ใช้แบงค์เยอะนะครับ เวลาเรา นับยอดหรือทำบัญชีนะครับ เครื่องนับเหรียญก็เป็นสิ่งจำเป็น เครื่องนับธนบัตรก็เป็นสิ่งจำเป็นนะครับ เพราะว่ามันสามารถช่วยทุ่นแรงเราได้เยอะนะครับ ก็วันนี้ผมก็พาเพื่อนๆมาดูเครื่อง นับธนบัตรกันนิดนึงนะครับ เพราะว่า ใช้งานมันนานๆ มันก็เริ่มสึกเริ่มเสียนะ วันนี้เราก็มาเตรียมความพร้อมนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยว ร้านค้าลูกค้าเข้าเยอะๆ ก็ เราจำเป็นต้องใช้ เครื่องนับธนบัตรกันแล้วนะครับ เพราะว่า บางร้านก็ นับด้วยมือก็ไม่หวาดไม่ไหวนะ เพราะแบงค์มันเยอะนะ บางทีเราก็ต้องใช้เครื่องเพื่อช่วยทุ่นแรงนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ ว่าเจ้าเครื่องนับธนบัตรที่ผมจะให้ชมกันนะ อาการเสียแบบไหน เผื่อ เผื่อทีเพื่อนๆมีเครื่องเสียที่คล้ายๆกันนะ สามารถดัดแปลงแก้ไขหรือซ่อมแซมเองได้นะ ไม่ต้องไปถึงช่างซ่อมนะ เราก็สามารถดัดแปลงแก้ไข ปรับปรุงกันได้นะ เดี๋ยวก็ มาชมกันเลยครับ ว่าอาการเสียเป็นแบบไหน และเราจะซ่อมแซมกันยังไง โอเคครับ รับชมกันเลยครับ ครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบ อาการเสียดูก่อนนะครับ อันนี้ผม เตรียมแบงค์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แบงค์ยี่สิบครับ ทดสอบนะครับ เปิดสวิตช์ด้านหลังเครื่องก่อน มาดูอาการเสียกันก่อนว่ามัน เสียแบบไหน ฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันที่ผมใช้นะ เอ็ม จี หนึ่ง ก็คือ แม่เหล็ก เซ็นเซอร์แม่เหล็กนะเราไม่ใช้ เอ็ม จี สอง เราก็ไม่ใช้ นะ ยู วี ยู วี ผมก็ไม่ใช้ ผมใช้แค่นับอย่างเดียว ฟังก์ชันเขาคือนับอย่างเดียว นะ ก็เดี๋ยวเราทดสอบให้ดูอาการเสียกันเลย เจ้าเครื่องนี้ ไง error E E ขีดเจ็ดนะ อืมค้างแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวเรามาแก้ปัญหา error E ขีดเจ็ดกัน มันรันแล้วมันชอบค้างมาแก้ไขกันเลย เห็นอาการเสียแล้วนะอาการที่มันชอบค้าง ครับ มาดูวิธีการแก้ไขนะ แบงค์บางทีมันค้างแล้วก็ มันไม่ค่อยดูดนะ ค้างตลอด มาดูวิธีการแก้ไขนะครับ cotton bud นะครับ แล้วก็ ทินเนอร์นะครับ เดี๋ยวเราเอา cotton bud จุ่มทินเนอร์นิดนึงนะ ล้างทำความสะอาดลูกยางนะครับ นี่นะครับ วิธีการนะครับ เราค่อยๆหมุนลูกยางนะแล้วก็เอา cotton bud นี่แหละ ถู ล้างทำความสะอาดลูกยาง ลูกยางบางที ปั่นไปนานๆพวกคราบสิ่งสกปรกมันไปติดค้างอยู่ที่ลูกยางมันก็ทำให้ เวลารีดแบงค์ออกมามันก็รีด รีดได้ไม่ดีนะมันเลยค้าง ทินเนอร์ จุ่ม ล้างเลยครับ เห็นไหมครับ เปิดแสงนิดนึง โอเคครับ ถูนะครับ เห็นไหมครับ คราบสกปรก ที่ติดอยู่ที่ลูกยาง สองข้างนะลูกยางมันมีซ้ายขวามีสองลูกนะ เราก็ทำการล้างทั้งสองลูกเลย ค่อยๆหมุน มือนี้เราก็จับกดถู ถูให้สะอาดนะครับ เห็นไหมครับ ดำปิดปี อีกครั้งนะครับด้านนี้ยังไม่ได้ใช้งาน เนี่ยผมจุ่มทินเนอร์เหมือนเดิมนะ ล้างอีกรอบนะครับ นะสองข้างนะ จุ่มพอหมาดๆนะไม่ต้องให้มันเยิ้มเยอะนะ ค่อยๆหมุน ล้างไป ถูทำความสะอาดไป คราวนี้ยางมันจะหนึบ ดูดตึ๊บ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  ยางมันจะหนืดขึ้นนะสะอาดขึ้น สิ่งสกปรกมันไปค้างที่ยางตัวนี้มันก็ทำให้ลื่น การยึดเกาะมันก็ไม่ดีใช่ไหม ยางมันลื่นเวลา รันแบงค์มันก็ทำให้มันฟรี ดันไม่ออกนะครับ โอเคกันนะครับ ดำปิดปี นี่อันแรก ข้างข้างข้างที่สอง ครั้งแรก นะถูแล้วก็ถูไว้หมดด้านข้างเลยเก็บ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 หน่อย เก็บด้านข้าง โอเคครับ อันนี้เราเสร็จไปแล้วหนึ่งข้างนะครับลูกยางมันมีสองลูกนะครับด้าน ข้างข้างซ้ายกับข้างขวา นะ อีกข้างนะครับ เหมือนเดิมครับ หมุนเหมือนเดิมนะครับ ใช้นิ้วหัวแม่มือนะดันค่อยๆหมุน ไอ้ที่เราล้างลูกแรกเราก็อย่าไปจับมันนะเดี๋ยวคราบเหงื่อคราบน้ำมงน้ำมันที่มือเราไปติดลูกยางอีก แล้วก็มาหมุนตรงกลางตรงกลางมันจะมี เป็นคล้ายๆลูกยางเหมือนกันนะ สี่ห้าลูกนะแต่มันไม่ใช่เป็นตัวเมนหลัก ล้างเหมือนกันสองข้างเลยลูกยางลูกนี้สองลูกนี้สำคัญมาก เพราะมันเป็นตัวดันให้แบงค์ออกมา เป็นตัวรีดแบงค์ออกมานะสองลูกนี้ ส่วนตรงกลางห้าลูกเป็นตัวประคองแค่นั้นเองหนึ่งสองสามสี่ห้า เป็นตัวประคอง ไม่ได้สำคัญมากสองข้างซ้ายขวาสำคัญที่สุดลูกยางสองลูกนี้ต้องล้าง นะครับ ทำพิษปี ครั้งที่สอง เปิด เปิดให้เห็นนิดนึง ค่อยๆหมุน ครั้งที่สองไม่ค่อยดำเท่าไหร่แล้วนะครั้งแรกจะดำมาก ข้อควรระวังนิดนึงนะเวลาเราเอา cotton bud ไปจุ่มทินเนอร์นะ อย่าให้ cotton bud ที่เราไปจุ่มทินเนอร์มามาถูกกับ พวกพลาสติกพวกนี้นะเพราะว่าทินเนอร์มันจะไปละลายพลาสติกได้ทำให้พลาสติกเป็นรอยนะ เออทินเนอร์พวกนี้ทำให้เป็นด่างเป็นรอยพลาสติกละลายนะ เวลาเราเอา cotton bud ไปจุ่มทินเนอร์แล้ว อย่าให้มันมาแตะพวกพลาสติก ละลายนะครับพลาสติกไม่ได้เลย โดนทินเนอร์เป็นลายเป็นแผลเป็นรอยเลยนะ นี่ผมเตือนไว้นิดนึงนะ เราไปจุ่มด้านนอกนะอย่ามาเทหน้าเครื่องตรงนี้ก็ไม่ได้นะ อยู่ๆมันหกพรวดขึ้นมาเครื่อง พลาสติกเละนะ เคยลองมาแล้วนะไม่ได้นะแต่ถ้าเป็นยางเป็นอะไรไม่มีปัญหา เป็นพวกยางพวกอะไรพวกนี้ ปกตินะไม่มีปัญหาเพราะทินเนอร์มันระเหยปุ๊บ มันจะแห้ง พวกยางพวกนี้ไม่มีปัญหาเราใช้ได้ทินเนอร์ โอเคครับ อันนี้ครั้งแรกนี่ครั้งที่สอง อันนี้ข้างข้างซ้ายมือ ข้างซ้ายมือของผมนะนี่ข้างขวาตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะผมล้างเรียบร้อย เห็นไหมครับ ความดำของมันนะ ความสกปรก โอเคครับตอนนี้ผมล้างเรียบร้อยนะเดี๋ยวเรามาทดสอบดูอีกครั้งนะ แล้วก็ด้านหลังนะเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนิดนึง ด้านหลังมันจะมีปุ่มปรับนิดนึงนะถ้าเกิดมัน มันรีดไม่ค่อยออกบางทีเราปรับ ปรับยกขึ้นมานิดนึงปรับยกไอตัว แผ่นพนักพิงพิงแบงค์ด้านหลังขึ้นมานิดนึงมันมีน็อตปรับค่อยๆหมุนนะ เออเราปลดล็อกน็อตก่อนแล้วเราค่อยๆปรับ โอเคนะเรามาทดสอบกันเลยนะ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูข้างหลังนิดนึงนะ อ่า ข้างหลังตัวนี้จะมีน็อตอยู่ สองตัวนะครับตัวนี้เป็นตัวปรับ แล้วก็มีสปริงดัน ปรับซ้ายปรับขวาแต่เวลาเราจะปรับก่อนที่เราจะปรับเราต้องคลายน็อตตัวล่างก่อนนะให้มันหลวม แล้วเราค่อยๆปรับตัวนี้หมุนซ้ายหมุนขวาเพื่อ เพื่อจะยก เพื่อจะยกให้ พนักพิงตัวนี้เป็นตัวรีดแบงค์ รีดแบงค์ให้ให้มันหนาให้มันบาง รีดกับลูกยางนะ พอพอเราปรับตรงนี้ค่อยๆปรับนะ เพื่อนๆค่อยๆปรับนะ บางทีแบงค์เราใส่เยอะๆหนาๆบางทีมันไม่ค่อยดูดเราก็ค่อยๆค่อยๆปรับตัวนี้นิดนึง นะ โอเคนะครับบอกไว้ก่อน เวลามีปัญหาจะได้ปรับได้นะหมุนซ้ายหมุนขวา เวลาปรับเสร็จเราก็ล็อกให้เรียบร้อยนะ อันนี้ผมปรับไว้เรียบร้อยผมก็ล็อกน็อตเลยนะ ผมล็อกน็อตแล้วนะ อึ๊บ ตรงนี้เราปรับปรับไปเรียบร้อยหมดแล้วโอเคครับเดี๋ยวเราไปทดสอบกันเลย ทดสอบครั้งที่หนึ่งครับ ทดสอบครั้งที่สอง ทดสอบครั้งที่สาม ทดสอบครั้งที่สี่ครับ ทดสอบครั้งที่ห้าครับ หมุนนิ่ม โอเคนะครับ ทดสอบห้าครั้งผ่านแล้วนะครับตอนนี้ เครื่องเราไม่ค้างแล้วครับ ก็ใช้ได้แล้ว นะปั่นมากๆแบงค์เราก็จะนิ่มไปด้วยนะ <laughs> โอเคครับ สรุปนะครับ เจ้าเครื่องนี้นะครับที่ว่ารีดแบงค์แล้วมันไม่ออกมันไปค้างอยู่ข้างใน บางทีมันก็นับได้บ้างนับไม่ได้บ้างบางทีก็ค้าง ขั้นตอนแรกเราล้างลูกยางไปข้างซ้ายข้างขวานะลูกยางหลัก เพราะว่าลูกยางหลักมัน แบงค์มันสกปรกมีขี้ฝุ่นมีคราบน้ำมงน้ำมันก็ไปติดอยู่ที่ลูกยาง อันนี้เราล้างลูกยางสองข้างเรียบร้อย เวลารีดแบงค์มันก็ได้รีดออกมาได้รวดเร็วใช่ไหมมันไม่ลื่นใช่ไหม เออมันไปค้างอยู่ที่ลูกยางตรงนั้น แล้วก็เราตับปรับ เราปรับตั้งไอ้ตัวเพลท ตัวเพลทที่ บรรจุแบงค์นิดนึง เพราะว่าถ้าเราใส่แบงค์เยอะเราต้องปรับ ปรับให้มันออกห่างออกไปนิดนึง ก็หมุนตัวปรับที่เป็นน็อตที่มีสปริงข้างหลังนะ แล้วก็ ปรับเพื่อจะให้มันเข้ากับแบงค์ที่เรา นับปัจจุบันนะ เพราะว่าถ้าบางทีมันหนาเกินตัวถาดตัวนี้เราก็ต้องปรับลงไปนิดนึง เพื่อให้มันรับรองรับแบงค์ได้หนาขึ้นนะ เพื่อจะไปบีบกับลูกยางพอดีนะ โอเคครับ โอเคครับ ก็คลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอตัวไปนับตังค์ต่อนะครับ สวัสดีครับ